สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการ zip ไฟล์นะครับสำหรับ Windows 10 นะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำการใช้ Windows 10 นะครับเวอร์ชันไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows 10 นะครับ 1909 1903 1809 1803 นะครับ ในโปรแกรมหลังจากที่เราทำการติดตั้ง Windows เรียบร้อยนะครับ มันจะมี zip ไฟล์ให้เพื่อนๆได้ใช้งานนะครับ โดยเพื่อนๆบางคนไม่รู้นะครับ โดยโปรแกรม zip ไฟล์ตัวนี้เป็น zip ไฟล์ของทาง Windows เองของทาง Microsoft เองที่เขาทำการ provide ให้นะครับทำการเตรียมไว้ให้นะครับพูดง่ายๆนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับเพื่อนๆนะครับใน Windows 10 ของเรานะครับ มันก็จะมี zip ตัว zip ไฟล์ธรรมดานะครับ แต่บางคนนะครับอยากไปทำการดาวน์โหลดตัวนะครับ 7-Zip นะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ Winrar นะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำ zip ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งนะครับ2ตัวบนนะครับ zip ที่ติดมากับ Windows เองนะครับ กับ 7-Zip ที่เราสามารถทำการดาวน์โหลดนะครับ คือ 2 ตัวนี้ฟรีนะครับ ใช้งานได้เลยไม่เสียตังค์นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยสำหรับ 7-Zip นะครับ แต่ WinRAR เป็น shareware นะครับ shareware คืออะไร คือ คุณสามารถไปดาวน์โหลดมาใช้ได้ แต่สักพักหนึ่งมันจะเก็บตังค์คุณนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้แค่ zip หรือ 7-Zip ก็ได้ ก็วันนี้ผมจะมาสอน zip ละกันนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ คือกรณีถ้าเราต้องการทำการ zip ไฟล์ นะครับ zip ไฟล์ต่างๆ สมมุติว่าผมต้องการ zip ไฟล์ 4 ไฟล์นี้นะครับ ไปหาแล้วก็ส่งเป็นไฟล์เดียวไปหาปลายทางนะครับ ถามว่าวิธีการ zip ไฟล์3ไฟล์4ไฟล์พร้อมกันเลยทำอย่างไร ก็ปกติก็ให้คลิกซ้าย ให้คลิกซ้ายคุมไฟล์ที่เราต้องการ zip นะครับ หรือกด Ctrl C แล้วก็คลิกซ้ายเลือกทีละอย่าง เลือกทีละไฟล์ก็ได้นะครับ ไม่ว่าไฟล์ต่างๆ คุณสามารถทำการ zip ไฟล์ได้นะครับ สมมุติผมขอเลือกคลิกขวานะครับ ผมเลือกคลิกคุมไฟล์ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดมี 4 ไฟล์ ไฟล์ A ไฟล์ B B C แล้วก็ PDF นะครับ จากนั้น เมื่อคุมเสร็จแล้วนะครับ zip เลยนะครับ ก็คลิกขวานะครับ กด send to แล้วมันจะมี compress zip folder นะครับ ก็เลือกไป1ทีนะครับ จากนั้นมันจะได้ zip มา 1 ไฟล์เนี่ย zip 1 ไฟล์มันตั้งชื่อเป็นชื่ออะไรสักอย่าง เป็นชื่อไฟล์บางไฟล์นะครับ ถามว่าโอเค ผมเปลี่ยนใหม่ก็แค่คลิกขวา rename นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ zip นะครับ คือตอนเนี้ย ผมก็ได้ไฟล์ zip มา 1 ไฟล์เรียบร้อยพร้อมส่งปลายทาง ไฟล์ zip 1 ไฟล์ตรงนี้ประกอบไปด้วย 4 ไฟล์ข้างในนะครับ ถามว่ารู้ได้ไงก็ลองดับเบิลคลิกดู นะเห็นไหมครับดับเบิลคลิกดูปุ๊บมันจะเห็น 4 ไฟล์ที่เราทำการ zip ไว้นะครับ สมมตินะครับผมทำการนะครับลอง Copy ไปไว้ที่อื่นดูนะครับ ยกตัวอย่าง วิดีโอแล้วกันนะครับ paste สมมุติปลายทางนะครับเขาได้รับไฟล์ zip ของเราเรียบร้อยนะครับ เขาอาจจะใช้โปรแกรม Winrar 7-Zip หรือว่า zip ธรรมดาทำการแตกไฟล์ได้นะครับ วิธีการแตก zip นะครับก็แค่คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก extract all นะครับ เมื่อ extract all นะครับ มันจะทำการบอกว่าคุณจะเก็บไว้ที่ไหน สมมติผมจะเก็บไว้ที่เดียวกับตรงเนี้ยนะครับ ผมก็กด extract นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเรา extract มาเรียบร้อย เราจะได้ ชื่อโฟลเดอร์ที่เราทำการ zip เมื่อกี้นะครับ ปลายทางเขาเปิดเข้ามาที่โฟลเดอร์อ่ะ เปิดมาเห็นไหมครับ มี 4 ไฟล์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ zip แล้วก็ unzip นะครับสำหรับต้นทางและปลายทางนะครับ ก็ใช้ง่ายๆนะครับสำหรับตัว zip ของ Windows เอง ข้อเสียอย่างเดียวคือ zip ของ Windows เองไม่สามารถใส่ password ในการ encryption แล้วก็ decryption ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็คือไม่สามารถใส่ password ของ zip ไฟล์อีกทีหนึ่งได้ละกันพูดง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับ การใช้ Windows 10 นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเฮียเอกหลังเซียด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ